เหมานะครับเหมาสามพันนะฮะ นี่กำลังสูบ ก็ถือว่าป๋านักอยู่นะครับ สามพันนะครับ
ถามอบตเสาก็ได้ เอาน้ำโค้กไป
ตอน ตอนนี้จะมา มาดูไซส์นะครับที่ไซส์ไว้นะครับ โอ้เนาะ สุดยอดแต่
โดดข้ามอย่าง นี่
เข้าก็
ไปได้ไหนไปแดงไปล้อไปหลอกแล้วอีกไปต้องทำ นี่ให้เดี๋ยว อันนี้ยกเลิกหน่อย ที่ร้องไป นี่แหมเอาหัวไป ซาไปซาน่ะสุดยอด้
โอ
เดี๋ยวก่อน ไปกำหน่อยไปแล้วซาไปป้อมูล
นี่ถือว่าหลายนะปลาเนาะหลายอยู่เนาะ หลายอยู่เนาะ พอมันออกนะหลายเนาะ
ปดุกก่อนนะ
ปลาดุกแต่อย่าหลายอยู่
เนี่ยตัวมันเนี่ยมันเนี่ย
อันนี้เขาไซส์นะครับไซส์ที่ไซส์ไว้นะครับมันจะเข้า
พวกนี่ว่ะ โอ้ ฮัดกับหมูตู้คุณกะ ตู้วะ
ได้เยอะเป็นกิโลน่ะ
มันหอม
วันนี้พอแล้ว
เอานี่มีหลายตัวหัวนะ
หมูตู้เลย
ซาเอานี่มีหลายตัวว่ะ
อ่าปั่นหมู
มันเปลี่ยนใจอีน่ะ
โน่ขนาดหลวงพูดต้องเคยหัน
นี่นะปลาเอี้ยนนะ
โอ้เนาะ
เอออันนี้
ปล
เดี๋ยวแล้วกล้าแล้วก็
แต่
า
ประกับมันครับ
เอาไปหน่อย
เราได้ว่าสองโล
เคยแก้ไทยเคยแก้ไทยกัน
เป็นยางไง
นะ ได้สุดท้ายแบบเนี้ย
อ่า
หมอ นี่
โอ้ใหญ่แต่เอ้
นี่มัน
ร้านร้านกำหัวกัน
ยเนาะ
พอหูมามีว่ะ
เบอร์ครบ
มีมาทีนี้
อ๋อทายเขาแล้ว
ถ้ามันยังใหญ่แล้วเนี่ยมันอย่างนี้
ไอ้พี่เจ้าไทยผมรู้แล้ว
อ่ะ
กลับมาได้แล้วมือยางแล้ว
ไอ้ยา
เนี่ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เนี่ยแฝงเนี่ย
พี่กระชงนะตา
เดี๋ยวแกจะทำ
เนี่ยชื่อมันเนี่ยไป
ปาดคอพอแล้วปาดคอไทย
จาก จอจากวัดทำนี่แหละ
แต่
กระดูก
โลไป
มันแฝงล้ำ
ไม่ได้กิน
โลไปนั่น
ล้ำกว่าที่
โอ้ใหญ่ครับปลาเอียน
พอนี้
โอ้
แก้วไป วันนี้ว่าเอาไปไหน
อ๋อยังบ่จับมันเตี่ย ปล่อยมันขึ้นปล่อย ปล่อยมันขึ้นก่อนแต่น่ะ นี่พี่ปล่อยมันขึ้นก่อนแต่ ให้มันขึ้นให้มันไหลลงมานี่ก่อนมันก็ แล้วเขาก็จับทีหลังมันก็จะง่ายเนาะปั๊บพอมันไหลคนเนี่ย ดีอยู่จะอี้ทำง่ายดีเนาะถ้าเขาลงไปคุยเลยมันจะบ่ได้มันเนาะ ปล่อยออกมาหา น้ำก่อน มาหาน้ำก็ลงไปเอาเลยทีนี้จะง่าย สำหรับตอนนี้ครับก็น้ำก็ได้แห้งแล้วนะครับ หลังจากสูบมา สองวันนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ มาสองคนนี่กะ โอ้ถือว่า
ข้างมันเฮ้ย
ออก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 
เก็บหอย
โอ้
กลับบ้านเลยนะ
ฮะ กลับกา
นี่กูฝากหอยเลยต้อง
เอาไปให้ไป ได้หมูแปดได้กา ฝากให้หมูแปดก็ได้สบายมากฝากก็หอยนะบ่ฝากปลากะ โอ้ปลาไปตะไว้แล้ว ตัวใหญ่มีแต่ บ่ต้องเอาตัวใหญ่ก็ได้เด้อ
หอยตัวนี้นี่นั่น
มีที่ตักกะเย็น
หลุดนี่นั่น
ตักเตอร์
มาตักบุญ ตักหอย
ตัง
ใส่ฟักซื้ออะไร
ฝากสี่ร้อยหนึ่ง
บ่ไปเลย
โอ้ย บ่ต้องเอาหลายเลยท่าน มาแกงไปได้พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วเย็นพอแล้ว
เอา
พอมันหลายลำมันหลายลำ
ตัวนี้กี่ตัว
พอแล้ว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 
ไปไป
เอาเอาสตังค์มาด้วยครับ
แบ่งมาช้อนไป
เอา ไปซื้อเหล้าเหี่ย
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่พี่เอาเก็บไปซื้อเหล้าเหี่ย
เอา
เอา มันนักล่ำเย็น เย็นมันนักเกิน
น้ำโดดหมดหมดดิ
มันนักเกิน
ผมเป็นหมู่บ้านคนสาว
พวกช่างแมนน่ะเนาะ เดี๋ยวจับไปให้สั่งแมนตัว พอละพอละเย็นพอละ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 
ไปเลย
พอละ
เดี๋ยวเพียง
โอเคครับ โอ้เยอะขนาด
เออสู้ไปเลย
คุณลงคุณต้องถังคุณ
หัวเราไปเนี่ยเอาตังค์ไปเนี่ย
ไปเลย
เอาไปซื้อซื้อเหล้าซื้อเหล้าซื้อเหล้า
ไป
ซื้อเหล้าซื้อเหล้า
เอาไปฮะ เอาเนี่ย
ซื้อเหล้า
ไปเลย